น่ารัก วันนี้เรามาช้อปปิ้งกันที่ Dollar Tree นะคะทุกคน Dollar Tree ก็คล้ายๆกับ ร้าน20 บาทหรือว่าพวกไดโซอะไรอย่างนี้ไหม ราคาคือทุกอย่างคือเมื่อก่อนมันคือ1เหรียญนะคะแต่ว่าตอนนี้มันอยู่ที่1เหรียญ25เซนต์ นี่นะคะข้างนอก โอ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ <laughs> เพนกวิน
Bring the bag, okay?
โอเค โอเค นี่เป็นถุงเท้านะคะช่วงนี้เป็นช่วงคริสต์มาสนะทุกคนของก็จะเป็นอะไรที่แบบคริสต์มาสคริสต์มาสนะ ดูน่ารักมากเลย คนก็นิยมมากันนะที่นี่ นี่เก๋ อันนี้นะคะเป็นแบบว่าที่แบบว่าห้อยคริสต์มาสใช่ไหมแล้วก็ข้างในเดี๋ยวเราก็มาตกแต่งเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้พวกสาย DIY เขาก็ชอบนะทุกคนเดี๋ยวเราซื้ออันนี้ไปด้วยดีกว่า ตกลงเปลี่ยนเป็นลาย Paw Patrol นะคะเพราะว่าลูกชอบโอเคแล้วเข้าข้างในกันดีกว่า โอ้ยน่ารักอ่ะ <laughs> เป็นลายปลาฉลาม แล้วก็มีพวกถุงเท้านะคะคริสต์มาสเนี่ยทุกอย่างนะเห็นไหมทุกอย่าง125 1บาท1เหรียญ25เซนต์ นี่พวกของแต่งบ้าน คริสต์มาสนี่แต่งพวกแต่งหน้าประตูอะไรพวกนี้นะ โอ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ <laughs> เป็นซานต้า โอ้ยนี่ก็น่ารัก เป็น snowman โอ้มีต้นคริสต์มาสเล็กๆด้วยนะคะทุกคน ต้นคริสต์มาสสีขาวอันเล็กๆ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบว่าที่แต่งต้นคริสต์มาสสำหรับต้นเล็กๆนะ นี่ก็จะเป็นขนมแบบว่าธีมคริสต์มาสนะ ขนมธีมคริสต์มาสเฮ้ยอันนี้เราเดี๋ยวซื้อไปดีกว่าเราชอบกินช็อกโกแลตแบบนี้ <laughs> นี่นะคะทุกคน เป็นช็อกโกแลต นี่นะ เป็นพวกขนมสำหรับพวกคริสต์มาสนะคะทุกคน เนี่ยขนมสำหรับคริสต์มาส โอ้ยดูเขาแต่งน่ารักเชียว เป็นซานต้า ตรงนี้เป็นถาดนะทุกคนนี่เห็นไหม เป็นถาดใส่ขนมคริสต์มาส อ๋อ นี่เป็นพวกถุง เอาไว้ใส่พวกคุกกี้ใส่อะไรอย่างนี้นะคะ ให้แบบเพื่อนๆก็ได้นะ <laughs> เดี๋ยวนี้เป็นถุงอย่างนี้ก็น่ารักนะ ดูสิอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบว่าซื้อไปแล้วก็ไปตกแต่งเองนะคะทุกคน แบบพวกงาน DIY อะไรอย่างเงี้ย พวกสาย DIY ก็จะชอบมาที่นี่นะ เพราะว่ามันมีแบบว่าของให้ซื้อก็ไปทำเยอะเลย แล้วก็ราคาก็คือถูกด้วยนะคะทุกคนนอกจากนี้ก็จะมีพวกแบบดินสอสมุด ตรงนี้คือนกชอบมากนะ มาซื้อบ่อยเลยตรงเนี้ย พวกเครื่องเขียนนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นพวกของเล่นเด็กด้วยนะ นี่ อันนี้ไดโนเสาร์ที่เนี่ยนะ เด็กๆจะชอบมาก ลูกชายนกก็ชอบมากเลยนะคะ ชอบมาที่นี่ เพราะว่าเขาจะได้ของเล่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะเลย แล้วก็ราคาก็ถูกด้วยนะ พ่อแม่ก็จะไม่ค่อยแบบว่าเสียดายเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็น่ารักนะ อันนี้ชอบมากเลย เนี่ย ทุกคนดูนะ น่ารักมาก โอ้ยนี่เป็นบ้านตุ๊กตาด้วย มีตุ๊กตาด้วยนะคะ อันนี้เป็นตู้ชุดตุ๊กตา อันนี้มุมนี้คือเป็นมุมโปรดอีกมุมหนึ่งของนกนะคะ นี่นะทุกคน จิ๊กซอว์ 350 ชิ้น 400 อันนี้พวก350 ชิ้น 100 ชิ้น อันเนี้ยทุกคนดูราคา1เหรียญ25 เซนต์ ก็ตกประมาณ 40-50 บาท โอ้ มี 500 ชิ้นด้วยนะคะ อันนี้เป็นแบบ 500 ชิ้นด้วยนะ ดูสิ จิ๊กซอว์ 500 ชิ้น 480 ชิ้น 500 ชิ้น คือใครชอบต่อจิ๊กซอว์จะแบบ มาที่นี่นี่คือ ได้ไปเยอะแยะเลยนะคะ นี่อันนี้สำหรับอันนี้นกก็ซื้อให้ลูกเล่นนะ ก็จะเป็นแบบพวกชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ย พวกแบบ 24 ชิ้น 48 ชิ้นอะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ยลูกก็จะซื้ออย่างเงี้ยติดบ้านเอาไว้ตลอด เพราะว่าเขาก็ชอบต่อจิ๊กซอว์นะ อุปกรณ์สำนักงาน อันนี้อะไร อ๋อ สติกเกอร์เหรอ โอ้ สติกเกอร์ อันนี้300ชิ้นเลย สติกเกอร์ อันนี้ซื้อไปให้ลูกดีกว่า นอกจากนี้นะคะทุกคนเห็นไหม ยังมีพวกแบบว่าเครื่องทำความสะอาดต่างๆนะคะ พวกน้ำยาทำความสะอาดต่างๆ อันนี้นี่ เจอคุณสามี มาเลือกหนังสือให้ลูกนะคะ โอ้ ทุกคนดู นี่ ตรงนี้ก็ชอบมากเลยนะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีเป็นผ้าที่เป็นแบบ เป็นผ้าที่ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็แบ่งขายนะ เวลาตอนที่ทำแมสนะคะทุกคนเนี่ย จะชอบมาซื้ออะไรอย่างเงี้ย เพราะมันจะได้หลายลายมาก มันจะแบบได้หลายลาย เราไม่ต้องไปที่อื่นไกลๆนะคะ ไม่ต้องไปที่ร้านผ้าใหญ่นะ ที่นี่เขาก็จะมีเหมือนกัน ลายเขาก็จะเยอะอยู่นะ ดูสิเห็นไหม มีตั้งแบบ3 4นี่จะเป็นพวกเทียนหอมนะคะ นี่จะเป็นพวกเทียนหอม อันนี้นะคะทุกคนเป็นแบบว่าเป็นสติกเกอร์ อะไรอะที่ติดผนังอะที่เอาไปแต่งผนังอะค่ะ เนี่ยลอกออกได้นะ แต่งผนังนะคะทุกคน หนังลายอิฐ นี่เป็นหมวกปีใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแบบว่าแปรงสีฟัน ยาสีฟัน นี่มียาทาเล็บ มีพวก อุปกรณ์ อันตรงนี้ก็เป็นพวกเสริมสวย มียาทาเล็บต่างๆนะคะ เห็นไหม เยอะเลย โอ้ มีมาร์กด้วยนะคะทุกคน มี eye mask ด้วย นี่รถส้ม โอ้ มีมาร์กด้วยนะ ว่าไป ว่าไป เนี่ย พวกรถ ล้างรถต่างๆ ก่อนล้างรถ ไขควงก็มีนะ มีครีมพวกนี้ด้วย นี่ตรงนี้เป็นพวกอุปกรณ์ทาสี อันนี้เป็นสายรัด เอาไว้รัดของ นี่เป็นโซนขนม ขนมกรุบกรอบ อันนี้นะ อันนี้ขนมสุดโปรดของคุณลูกนะคะ ทั้งสองเนี่ยนี่ด้วย แต่จะมีพวกของแช่แข็งนะคะ ที่มันจะราคามากกว่า1เหรียญนะ อันนี้เป็นพวกของในครัว ช่วงนี้จะเป็นคริสต์มาสนะคะ ก็เนี่ย ดูสิ น่ารักทั้งนั้นเลย อันนี้น่ารัก เนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบเป็นเซตมาเลยนะคะทุกคน ที่รองหม้อ อันนี้ ถุงมือ ให้ดูนะคะทุกคน นี่เขาจะมีแบบบางอย่างเขาก็จะมีเป็นเซตกันเลยดู นี่นะคะ ถุงมือที่วางนี่ เป็นเซตเดียวกัน ตรงนี้จะเป็นพวกแว่นสายตา เอาไว้สำหรับอ่านหนังสือนะคะ อันนี้เป็นแว่นสำหรับอ่านหนังสือ แล้วมุมตรงนี้นะคะ เป็นมุมเครื่องครัว กระชงกระชอนนะคะทุกคน นี่ตะหลิว มุมนี้นกก็มาประจำ มุมประจำของนกเหมือนกัน นี่ดีอ่ะ พวกถุงซิปล็อกต่างๆ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพวกมุมเครื่องแก้ว พวกมุมแก้ว เนี่ย จานลายสวยๆนะทุกคนเห็นไหม ลายเขาก็โอเคเลยนะ ก็ดูดีนะ ได้มาแล้วนะคะ อันนี้ถังป๊อปคอร์นเดี๋ยวเอาไปให้ลูกนะ ตอนนี้เขาชอบกินป๊อปคอร์นทุกวันตอนเย็นๆ น่ารัก นี่เป็นกล่องของขวัญ นี่นะคะเป็นกล่องของขวัญทุกคน ไม่เคยน้อยนะคะทุกคน แต่ก็ได้ของสำหรับทุกคนในครอบครัวนะนี่ของทูน่าก็ยังได้เลยเห็นไหม แต่ของแม่เหมือนจะน้อยสุดเลยนะคะเนี่ย หนักไปทางของลูกกับของแมว โอ้
วันนี้ต้องลากันไปก่อนละค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย